เป็นการแจกที่คนแจกหวงของนะคะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
คุณนะคะขี่หลังน้องแล้วนะ พี่คุณ นู่น อะไรแบบนั้นนู่นนู่นอ้อมน้องไว้โอ้ย สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาพี่แสนนะคะพี่แสนมีขนมไปฝากพี่ควานค่ะ หิ้วใส่คุมาแล้วค่ะ นู่นอันนั้นก็พี่คุณอันนี้ก็คุณทองค่ะ คลอเคลียร์กันอยู่ ไหนไหนทองบอกไหนมีขนมอะไรไปแจกพี่ควานบ้างขอดูหน่อย
เอาไปก่อนเอาไปก่อนลูก
ไปะเอาไปให้พี่ควานกินบ้าง
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
โอ้มันจะกินก่อนนะคะจะกินก่อน ขนมจะถึงพี่ควานไหมเนาะนี่ ไหนใครจะเอาไปแจกพี่ควานบ้าง โอ้พี่แสน
เจ็บเจ็บเจ็บพี่แสนเจ็บ
พอบอกให้พี่แสนถือดีกว่าไม่ไว้ใจขุนทอง
ไปตามกันไป
ไปไป
ไปไปสูงสูงวน
พี่แสนบอกทองไม่ต้องพ่อบอกว่าให้เอาไปให้พี่ควาน พี่แสนถือคูออกนะคะ ถือถังออก พอบอกว่าไปแจกให้พี่ควานแล้วเดินหนีเลยทองพี่คุณดึงหางไป มา แบ่งกันกินบ้างทองน่ะ ปะพี่แสนหิ้วมาแล้วปะลูกปะ
สูงบนบน
พี่ควานกำลังเตรียมอยู่เออนี่ ควานรักควานรักคุณทองเอาไปแล้ว
ทองเอาไปกินแล้ว มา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 
ปะปะ
ไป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 
พี่แสนบอกทองนี่ดื้อจริงเลย
มามา
มาพี่แสนหนุน
พี่แสนมา
พี่แสนเขายังไม่กินเลย กลืนน้ำลาย หิวมาแล้วค่ะ
เจ็บเจ็บสูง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 บนบน
นี่
เอาไปแจกไปสูงบนบนบน
เดี๋ยวให้พี่แสนเป็นคนหิ้วให้ทองเป็นคนแจกนะคะ
สูงบนครับ
ขอบคุณครับ มา
เออ
มาก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
เอาจะกินกับข้าวอีก
ด้วยข้าผมเอามาน่ะ
โอ้มีค่าเอามาอีก โอ้เขาให้เอามาแจกจะมาขอกินดูค่ะดูเดินตาม
ใจเย็นใจเย็น
พี่แสนยังหิ้วอยู่นะคะพี่แสน
แสนอย่างเดียวเลยแสน
พี่แสนเรียบร้อย อันนี้อะไรนี่จะกินอย่างเดียวเลยนี่ทองนี่ เขามาแจกพี่ควานได้เขาไม่ได้มาแจกทองได้
แซ่บบ่แซ่บบ่
เจ็บอ่ะพี่แสนเจ็บ
ครับก่อน
เจ็บอ่ะ
ดีครับก่อน
เจ็บ
สวัสดีครับสวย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 
ครับ
เจ็บอ่ะเดี๋ยว ไปพี่แสนไป
ทองจะกินหมดเลยพี่แสนจะเอาไปแจกเขาแล้วมาทอง
ไป
เอาไป
มา นี่พี่แสนถือมาแล้วนี่เหลือควานคนอื่นอีก ไปลูก
มาเร็วพี่แสนมา
มีตะแคงขนมให้ดูด้วยค่ะ
เอามาแน่แน่แน่อยู่ตื้อ
<laughs>
ดีแล้วดีแล้ว มาเอาทองเอาไปแจก เอาพี่แสนถือไว้ แสนถือไว้อ่ะเก็บถือ
พี่แสนถือ ทอง
ทองมา มานี่
ทองนี้จะกินอย่างเดียวเลยค่ะคือฝากอะไรไว้กับทองไม่ได้เลยนะคะแม่ๆ
สูงสูง
ถ้าฝากไว้มีหมดค่ะ
แม่พี่แสนพี่แสน พี่แสน มา
เอาเลยค่ะ
สูง
ต่อไปพี่แสน นี่พี่แสนจะเอาให้ใครลูกเอาขนมให้ใคร
ยืนไว้ลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับก่อนสวยดิแสนครับ เอาให้ผมกินด้วยให้ผมกินด้วย
ค่ะโอ้ พี่ขอด้วยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
ผมกินด้วยครับ
ทองเธอไม่ได้ยืดอ่ะดูทองค่ะดูทองค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแกะก่อน
ทองไม่ได้ส่งให้เขาเลยมากินกับเขา
เดี๋ยวให้พี่เสนด้วย
ให้พี่แสนด้วยแล้วพี่แสนไม่ได้กินกับเขา
พี่เสนเบาๆเด้อพี่เสน
<laughs>
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเอาขนมมาแจกควานหรือมาแจกให้ควานป้อนช้างนะคะ
เอาให้ควันด้วยอ่ะเอาที่ควันอีกอ่ะเจ็บสูง
เนี่ยให้พี่ควานด้วยลูก
ไปยื่นไปยื่นไป ยื่นไปยื่นไปยื่นไปแน่ยื่นไปพี่แสน
พี่แสนบอกขนมอะไรนี่
หมดแล้วก็บี
แน่
ยืดดิ
สูง เก็บเอาไหมเก็บ เก็บสูงบน
อ้าวอันนี้ให้พี่ควานค่ะ
บนยื่นไป
ขอบคุณครับ
เป็นขนม จากป้าเจี๊ยบ
เอาขอบคุณครับก่อนสวยดีครับสวยครับ
ครับ
หมดเลยหมดเลย
มา มามามา
ให้ได้พี่ปอครับพี่ปอ
เหลือเยอะไหมเหลือใครอีกยังไม่ได้
เอาท้อเอาไปแจกพี่ปองหน่อยท้อ เอาเร็วสูงบน
ถึงทองว่าพี่แสนจะกินอย่างเดียวเลยค่ะ
เดี๋ยว เอาท้อมาเก็บมา
เป็นการแจกที่คนแจกหวงของนะคะ
สูง
ครับขอบคุณครับ
สูงไป
นี่ค่ะ
ครับ
เอาขอบคุณครับก่อนคุณทอง
คร
ครับสัวยดี
บหนูกินได้บ่ลูกมะขามไหมนะหนูตามเขาอีกโอ
ตามเขาไปทำไมลู ก
้ แจกแบบไหนน้อนี่แจกด้วยกินด้วยนี่
เดี๋ยว
<laughs> ก็เรียกว่าทำบุญ50ค่ะ
เอา
คนให้50ค่ะคนรับ50โอ้ยแสนก็มาด้วยค่ะ
แขนน้ำเนี้ย
โอ้แจกควายไม่ได้กินดอก
กินน้ำกัน ง่วงเกี่ยวเกี่ยว
นู่น นู่น
หมดละหมดละหมดละ
หมดแล้วลูก
มาเร็ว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 
ไปอีกขนมยังไม่หมดถังเลยน่ะ
ไปแขนไป
เหลือใครยังไม่ได้
เจ็บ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 
ไป
คอนดาวคอนดาว
ได้แล้วได้แล้วไป
เจ็บ สูงแน่เจ็บ
ไปพุ่นถอยแขน
วิแสนโตมากค่ะแม่
มาแทนมาเร็ว เอา เข้ามาเลย ดีสูง
ใครจะป้อนเอาใครจะเอามาแจกใครอีก
สูงบน ไปไปไป
โอ้พี่แสนถือม้าให้ความวัดค่ะ
มามามา มามา มาหล่ามา สวัสดีครับก่อน
ดูค่ะยกพร้อมกันเลยค่ะโอ้ดูอา
มา
ถอยนี่
ปากรอเลย
ไป
มีเจ้าทองเดินอ้อม
โอ้ยคนหน่อยนี่ถอยวันถอยถอย
เขาบอกถอยนี่ไม่ถอยนะพี่แสนฟังอยู่พี่แสนเขาถอยเด้
ถอย ถอยมาถอยมาถอยมา มาเร็ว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 
ทองนี่อ้าอย่างเดียวค่ะพี่แม่
ถอยท้อง ถอย
ไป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 
ไป ไป
มามามา
ไป เหลือคนอื่นอีก
ไป พอแล้วพอแล้วไป
โชว์มันรวมที่เลยคือ
<laughs> การแจกขนมที่วุ่นวายมากค่ะ หนูเดิน ก็เดินดีๆว่ารู้ว่าหนูจะไปโดนต้นไม้พระอาจารย์ทำไม นู่นทั้งเดินทั้งตด ไม่แจกขนมให้พี่ขุนมาลูก
เอาใครจะกินขนมมาพ่อให้กินมา มาเร็ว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 ให้พี่ควานเลยมามามา
หนูดูพี่ขุน ให้พี่ควานแล้วต่อไปของช้าง เนี่ยพอของช้างพี่แสนเร็วมาก
มามา ครับสวยดี ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ลองมาเลย
มาเด้อมาเด้อเขากินขนมหมดก่อนเด้อ เร็วมากค่ะตัวเล็กๆนะเร็วมากก็แบ่งพี่ขุนด้วยเด้อครับ ทองบอกเอาในถังก็ได้
หาพี่ขุนมาถอยถอยถอยไปหาพี่ขุนเลย
ถอยไปให้พี่ขุนด้วยลูก แบ่งพี่ขุนกินด้วยกันกินด้วยกัน
ถอยถอย เอาพี่ขุนนะ เอา
ให้พี่ขุนด้วยครับ
มามาเร็ว
ขอบคุณขนมจากป้าเจี๊ยบนะคะ
เนี่ย ไม่เอาไม่เอา เอาเอาเอา โอ้
ดูค่ะ
เนี่ย
ทองนี่ไม่เคยถอยเลยเรื่องกินนี่ พี่แสนไปดมอะไรลูก
กราบขอบพระคุณป้าเจี๊ยบด้วยนะครับผม ขอบพระคุณขนมนะครับของป้านะครับผมของป้าเจี๊ยบ
ค่ะใช่ค่ะขนมของป้าเจี๊ยบนะคะ
เอ๊ะ ดูอ่ะดูอ่ะ
นู่นพี่แสนรีบมาอีก
ดูอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
พ่อจะป้อนใคร
เนาะ
แย่งกันเลยค่ะใครมือเร็ว
โอ้ย
ถุงฉีกถุงให้ขาดก่อนถุงเล็กด้วย
โอ้ย โอ้ โอ้ดูวุ่นวายมากครับ
ดูหน้าแต่ละคนค่ะดูหน้าให้มองขนมค่ะ กินขนมจ้า ค่ะ พระอาจารย์บอกกินยาทำไมมุงกันกิน เด็กๆบ้านนี้ชอบกินขนม <laughs> โอ้โห้
โอ ยโอ้ย
พี่ขุนพี่ขุนไม่เอาลูกพี่ขุน
พี่คุณไม่เอาลูก
ดูทำดูทำดูทำดูใช้ขนายกดน้องลงความรักดูทำ
แหวน แห มดู เอาพี่แหวนนะ
<laughs>
แหม
นู่น
โอ้ เอาละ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 
เอาแล้วเอาแล้วนู่นพี่แสนก็ชอบนอนให้เขาหยอกเด้อลูกพี่ขุนตัวโตกว่าขุนทองเด้อลูก
เอา
นู่น
บอกเอาปากดีกว่าครับผม
นู่นนู่นพี่ขุนเอาขามาทำไมนะ จะขี่หลังน้องบ่ลูกโอ้ยอะไรกันก็ไม่รู้วุ่นวายมากเลยค่ะเด็กๆบ้านนี้ ทองก็จะกินอย่างเดียวค่ะ พี่ขุนก็จะหยอกพี่แสน นู่นนู่นดูพี่แสน ได้กินกับเขาไหมลูก ใกล้หมดแล้วเหลืออีกกี่โอ้พี่ขุนเอาขาขี่หลังน้องแล้วนะ พี่ขุน นู่น อะไรแบบนั้นนู่นนู่นอ้อมน้องไว้โอ้ย พี่แสนนั่งเลยค่ะ พี่แสนกินไม่ทันทองค่ะโอ้นอนดีกว่า นู่น นู่นดูพี่ขุนนู่น โอ้โอ้โดนงาน้อง หนูทำอะไร จะนอนทับน้องบ่ พี่ขุนปารักดูทับน้องแล้วลุกขึ้น ทับน้องแล้วพี่ขุนนี่เนาะท้องก็เดินตามพ่อ ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เอาเต็งจะไปนอนทับน้องยังไงเต็งตัวโตน่ะเอ้พี่ขุน เปียกน้องหมดแล้วเปียกน้องหมดเลยลุกขึ้น พี่แสนลุกหนูลุก หนูลุกขึ้นดิ นู่น อะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายมากต้องกราบขอบพระคุณนะคะขนมจากป้าเจี๊ยบนะคะมาให้เด็กๆได้แบ่งพี่ควานนะคะแต่ไม่รู้ว่าพี่ควานได้กินหรือเปล่านะคะมีแต่เด็กๆได้กินนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆเขาได้เล่นได้ผ่อนคลายกันก่อนนะคะได้อยู่ด้วยกันเนาะบรรยากาศดีมากเลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้กับเด็กๆบ้านสามขุนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ